เล่าข่าวตามเพลงวันนี้ไม่ได้ไปตามเพลงที่ไหนนะครับไปทุ่งบางกะปิตรงนี้คุณพรพัฒน์
อ๋อ อืม
คิดถึงแผลเก่า
อ๋อเหรอเออแล้วคุณไปทำอะไรเข้าไปล่ะ
เออ ครับอยากจะเป็นในขวัญ
อ๋อเหรอนั่นสิเรียมเรียมก็อยากเป็นเรียมไม่อยากเป็นหรอกเพราะว่าเรียมเนี่ยเขาร้องบอกว่าเรียมเหลือทนแล้วนั่น
เออ คุณอยากเป็นเรียมเหรอ เออ โอ้
ขวัญของเรียมคุณไปทำอะไรให้เรียมเข้าไปล่ะคะ
ไม่รู้จะไปดอนดูนะครับตำนานเพลง นี่แหละครับว่าเป็นยังไงบ้างกับคุณสุประชาติสุภเมธีนะครับติดตามเลยครับ
เรียมเหลือทนแล้วนั้นขวัญ ของเรียมหวนคิดผิดแล้วคมคืนฝืน
ขวัญของเรียม บทเพลงจากภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม บทประพันธ์เรื่องแรกของไม้เมืองเดิมที่รังสรรค์โศกนาฏกรรมความรักของไอ้ขวัญกับอีเรียมจนกลายเป็นตำนานรักแห่งคลองแสนแสบและทุ่งบางกะปิอันลือลั่น เพลงนี้ประพันธ์เนื้อร้องโดยพรานบูรถูกนำมาขับร้องประกอบภาพยนตร์และละครโทรทัศน์หลายยุคหลายสมัยแต่ที่โด่งดังไปที่จดจำของคนไทยคือแผลเก่าเวอร์ชันละครช่องสี่บางขุนพรหมพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด และเวอร์ชันภาพยนตร์ของเชิดทรงศรีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ด้วยความไพเราะกินใจในท่วงทำนองบ่งบอกความรู้สึกของหญิงสาวที่รำพึงรำพันถึงความหลังครั้งเก่าผสานวิถีความเป็นอยู่ผู้คนริมสองฝั่งคลองในยุคนั้นได้อย่างลงตัวจึงทำให้เรื่องราวของขวัญเรียมยืนยงจนถึงวันนี้
ตอนนั้นก่อนไปเมืองนอกก่อนไปเรียนหนังสือคือจบจบจบเลขาที่พาณิชย์เนี่ยแล้วแม่ก็กำลังจะไปก็เลยทำเรื่องนี้ขึ้นมาแม่แม่ก็ไปเรียนหนังสือสามปีกลับมาโอ้โหขวัญของเรียมเพลงเปิดสถานีไหนมาจากดอนเมืองสมัยก่อนดอนเมือง ก็มีแต่เพลงนี้ทั้งนั้นก็เลยรู้ว่าโอ้มันฮิตจริงๆเมื่อปีประมาณแม่กลับมาปีหนึ่งศูนย์น่ะนะคะหนึ่งศูนย์ฮิตมากจริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็เป็นรักอมตะนะสำหรับขวัญนะคะเพราะขวัญเนี่ยเขาอยู่บ้านนอกตลอดเขาไม่ได้มีอะไรวอกแวกวอกแวกมาแต่เรียมเนี่ยเมื่อเข้าไปอยู่กรุงเทพเป็นสาวชาวกรุงแล้วเนี่ยบางทีไอ้แสงสีต่างๆก็อาจจะทำให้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 หลงไปบ้างเพราะว่ายังเด็กอยู่นะคะแต่ในที่สุดเมื่อกลับมาสู่ที่เดิมแล้วความทรงจำเก่าๆมันก็กลับมา
เรื่องราวความรักอมตะของไอ้ขวัญกับอีเรียมไม่ได้หยุดอยู่บนแผ่นฟิล์มหรือนวนิยายเท่านั้นนะครับแต่ยังถูกนำมาตั้งเป็นชื่อสถานที่ท่องเที่ยวให้ผู้คนในยุคนี้ได้หวนรำลึกถึงภาพวิถีชีวิตอันเรียบง่ายรวมถึงความผูกพันกันระหว่างผู้คนและคลองแสนแสบแห่งนี้ครับ ลุงชวลิตเจ้าของตลาดเล่าให้ผมฟังว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้นำชื่อของคู่รักแห่งทุ่งบางกะปิมาเป็นชื่อตลาดน้ำก็เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นภาพความงดงามของวิถีวัฒนธรรมผู้คนสองฝั่งคลองรวมทั้งเป็นกุศโลบายที่ช่วยให้คนรุ่นหลังไม่หลงลืมให้ความสำคัญกับการเข้าวัดทำบุญ
คลองแสนแสบเนี่ยขุดมาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปีละ ถ้าเรามาอนุรักษ์ให้มันดีนะครับเราก็สามารถจะเลี้ยงสัตว์ต่างๆได้ มันทำให้ลุงเห็นแต่ชีวิตเก่าๆฮะ ลุงก็เลยนำเรือเก่าๆที่ลุงสะสมไว้นะครับ บางลำร้อยยี่สิบปีบ้างร้อยห้าสิบปีบ้างเนี่ยนะครับมาลอยให้ประชาชนได้ใช้นั่งทานข้าวกันบ้างอะไรกันบ้างถ่ายรูปกันบ้างมันเป็นอนุสรณ์ อนุสรณ์ของชีวิตลุงและก็คนที่อายุราวๆหกสิบอย่างลุง
สองฝั่งคลองย่านมินบุรีในวันนี้เปลี่ยนไปตามกาลเวลา มีนิคมอุตสาหกรรมหมู่บ้านและรถราเข้ามาแทนที่ คลองแสนแสบที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้ขุดขึ้น เพื่อเชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำบางปะกงเข้าด้วยกัน และเป็นเส้นทางสัญจรทางน้ำของประชาชนจนถึงปัจจุบัน แม้บัดนี้คลองแสนแสบจะเต็มไปด้วยมลภาวะทางน้ำจนยากที่ขวัญกับเรียมจะกลับมาลงเล่นเช่นในบทเพลงทว่าเสียงขลุ่ยของไอ้ขวัญที่ดังก้องท้องทุ่งบางกะปิยังคงเป็นตำนานรักที่ไม่เคยเลือนหายไปจากใจของคนไทย สุประชาติสุภเมธีสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
<laughs> อินเหลือเกินนะ <laughs> ไอ้ขวัญเอเรียมถ้าเป็นตอนนี้ละเอ้ยไอ้ขวัญลงไปนะครับแสนแสบแน่แสบตาผมว่านะคุณดูน้ำนี่ดำ
เนาะดูว่าแสบแสบคันคัน
เออสารพัดนะก็เป็นหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านใหม่ละครับจะต้องดูแลด้วยนี่นะ
แสบผิวเนาะ คันผิวค่ะ ค่ะ อืมค่ะว่าแต่ลุงนะต้องไปเที่ยวด้วยนะเพราะมันเหมาะกับคุณมากเลยนะคะช่วงนี้ไปติดตามที่ทางข่าวค่ะ
อืมครับอ่ะ เออเลย